Alors bonjour tout le monde et bienvenue au cours de français avec ครูอ้วนนะครับ สวัสดีทุกๆคนและยินดีต้อนรับนะครับสู่นะชั้นเรียนภาษาฝรั่งเศสนะครับกับครูอ้วน Et aujourd'hui je vais vous parler de l'utilisation du futur simple. แล้วก็ในวันนี้นะครับครูก็จะมาพูดถึงการใช้ le futur simple นะครับสำหรับ le futur simple นะครับก็เป็นตองในอนาคตอีกตองหนึ่งนะครับในภาษาฝรั่งเศส นักเรียนอาจจะเคยเรียน le futur proche ไปแล้วนะครับที่แปลว่าอนาคตอันใกล้ใช่ไหมนะสำหรับ le futur simple นะก็ใช้สำหรับนะการบอกเหตุการณ์ในอนาคตนะ projet project โดยทั่วๆไป เรามาดูการใช้นะครับว่า le futur simple นะมีการใช้ได้ยังไงบ้างสำหรับการใช้นะครับก็ le futur simple ก็จะใช้กับเหตุการณ์ที่เราคาดเดา ว่าจะทำหรือจะเกิดขึ้นในอนาคต อาจจะมีความแน่นอนน้อยกว่า le futur proche นะครับนะเป็นการคาดการณ์คาดเดานะครับ ใช้ในการพยากรณ์อากาศนะครับนะเราจะได้ยินการใช้ futur simple นะครับในการพยากรณ์อากาศเยอะมาก หรือ futur simple ก็จะใช้ในการอธิบาย le projet ที่จะกระทำในอนาคตนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับการใช้ le futur simple อย่างเช่นประโยคแรก J'habiterai sur Mars en deux mille cinquante et un. J'habiterai sur Mars en deux mille cinquante et un นะครับก็แปลว่าอะไรครับ J'habiterai ก็คือฉันจะอาศัย sur ก็คืออยู่บน Mars ดาวอังคารในปี สองพันห้าสิบเอ็ด นะครับ J'habiterai หรืออีกประโยคนึงนะครับ Demain il pleuvra sur toute la France. Demain il pleuvra sur toute la France นะครับก็คือ demain ก็คือวันพรุ่งนี้นะฝนมันจะตกนะครับ il pleuvra นะบนทั่วทั้งฝรั่งเศสเลยนะครับ หรือ le mois prochain je prendrai l'avion pour aller en France. Le mois prochain je prendrai l'avion pour aller en France นะครับ le mois prochain ก็แปลว่าในเดือนหน้านะฉันจะขึ้นเครื่องบินนะ je prendrai l'avion นะเพื่อที่จะไปยังประเทศฝรั่งเศสนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้นะครับอันนี้เรามาดูนะครับการนะครับนะที่เราจะนะ conjuguer นะหรือว่าสร้าง verbe นะครับให้เป็น le futur simple นะครับก็ง่ายๆนะคำกริยากลุ่มที่หนึ่งที่ลงท้ายด้วย er แล้วก็คำกริยากลุ่มที่สองที่ลงท้ายด้วย er นะครับเวลาผันเป็น le futur simple เนี่ยให้นำ infinitif มานะครับเอามาเติมส่วนท้าย R E R S R R O N S E Z O N T O N T ตามประธานได้เลยนะครับก็คือ je ก็เติม R E tu เติม R S il เติม R elle เติม R Nous เติม O N S vous เติม E Z ils กับ ns ก็เติม O N T O N T แบบนี้นะครับ เรามาดูอย่างเช่นนะอย่างเช่น verbe parler นะที่แปลว่าพูดนะก็จะเป็นเนี่ยก็จะเติมเอา infinitif มาเลยเอา parler มา แล้วก็เติมส่วนท้าย R E R S R R O N S E Z O N T O N T แบบนี้นะครับ เวลาเราพูดเราอ่านเราเสียงก็จะพูดว่า je parlerai tu parleras il parlera elle parlera nous parlerons vous parlerez ils parleront elles parleront นะครับนะสำหรับ verbe parler นะครับตัวอย่าง verbe กลุ่มที่สองเช่น verbe finir ที่แปลว่าทำเสร็จนะครับก็เช่นเดียวกันเอา infinitif เอา finir มาทั้งหมดเลย แล้วก็เติมส่วนท้าย R E R S R R O N S E Z O N T O N T นะครับเวลาพูดหรืออ่านก็จะได้ว่า je finirai tu finiras il finira elle finira nous finirons vous finirez ils finiront elles finiront นะครับนะสำหรับกลุ่มที่ หนึ่ง แล้วก็กลุ่มที่สองนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเอา infinitif มาแล้วก็เติมส่วนท้ายลงไปนะครับทีนี้เรามาดู verbe กลุ่มที่ สาม บ้าง verbe กลุ่มที่ลงที่ สาม ที่ลงท้ายด้วย R E เวลาผันเป็น futur simple ให้นำ infinitif มาเช่นกันแต่ให้ตัด e ออกนะ e ที่ตัวท้ายเนี่ยตัด e ตัวเนี้ยออกนะครับแล้วก็จึงเติมส่วนท้าย R E R S R R O N S E Z O N T O N T นะครับนะอย่างเช่น verbe répondre นะที่แปลว่าตอบนะครับนะก็เนี่ยก็คือตัด e ตัวนี้ออกนะครับเอา infinitif มาตัด e ออก แล้วก็เติมส่วนท้าย R E R S R R O N S E Z O N T O N T เวลาอ่านก็จะได้ว่า je répondrai tu répondras il répondra elle répondra nous répondrons vous répondrez ils répondront elles répondront นะครับนะสำหรับ verbe répondre หรือ verbe boire นะครับลงท้ายด้วย r e ตัด e ออกเติมส่วนท้าย r e r s r r o n s e z o n t O N T ก็จะเป็น je boirai tu boiras il boira elle boira nous boirons vous boirez ils boiront elles boiront นะครับแบบนี้สำหรับ le futur simple นะครับนะฮะทีนี้นะก็ในภาษาฝรั่งเศสแน่นอนในแต่ละตอง มันก็จะมี les verbes irréguliers นะครับ les verbes irréguliers เนี่ยก็คือ verbe ที่ผิดปกติ verbe ที่ไม่ผันไปตามกฎปกติของเขาสำหรับใน futur simple ก็มีนะครับนะนะก็จะมีเช่น verbe être นะครับ verbe être ก็จะเปลี่ยนรูปเป็น ser เวลาผันเป็น futur simple แล้วก็เติมส่วนท้าย r e r s r r o n s e z o t o n t นะครับก็จะเป็นเนี่ย être จะเป็น je serai นะ verbe avoir จะเปลี่ยนเป็น A U R จะเป็น j'aurai Verbe faire ก็จะเปลี่ยนเป็น F E R อ่านว่า je ferai นะครับ verbe aller นะก็จะเปลี่ยนรูปเป็น E R แล้วก็เติมส่วนท้ายก็จะเป็น j'irai นะครับ verbe venir ที่แปลว่ามานะครับก็จะเปลี่ยนเป็น V I E N D R viendre นะครับเวลาอ่านก็จะเป็น je viendrai นะครับ verbe voir นะครับที่แปลว่าเห็นหรือพบนะก็จะเป็น V E R R เปลี่ยนรูปไปนะก็จะได้เป็น je verrai je verrai นะครับ verbe envoyer ที่แปลว่าส่งนะก็จะเป็น enverr นะ E N V E R R นะเป็น j'enverrai verbe pouvoir ที่แปลว่าสามารถนะครับก็นะก็จะเปลี่ยนรูปเป็น P O U R R เป็น je pourrai verbe devoir ที่แปลว่าต้องนะครับก็จะเปลี่ยนรูปเป็น D E V R เวลาผันก็เป็น je devrais verbe vouloir ที่แปลว่าต้องการนะเปลี่ยนรูปเป็น V O U D R นะครับนะก็จะได้เป็น je voudrais นะครับ savoir ที่แปลว่ารู้ทราบนะครับเปลี่ยนรูปเป็น S A U R จะอ่านว่า je saurais verbe recevoir ที่แปลว่าได้รับนะครับก็จะเปลี่ยนรูปเป็น R E C E V R ก็จะได้ว่า je recevrai นะครับนะแล้วก็ยังมีกลุ่มนะวลีเช่นคำว่า il y a ที่แปลว่ามีพอทำเป็น futur simple ว่าจะมี ก็จะเปลี่ยนเป็น il y aura นะเหมือน verbe avoir นั่นเองเพราะ a ตัวนี้คือ verbe avoir นะครับนะ il y aura นะ il faut ที่แปลว่าต้องก็จะเป็น il faudra นะ il pleut ก็คือที่แปลว่าฝนตกก็จะเป็น il pleuvra นะครับ il pleuvra pleuvra นะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นพวกตัวยกเว้นนะครับใน futur simple ทั้งหลายนะครับนอกจากนี้นะใน futur simple ก็จะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ les indicateurs de temps นะก็คือคำบอกเวลานะใน futur simple ทั้งหลายที่จะมันก็จะมีคำบ่งเวลาว่ามันเป็นอนาคตนะครับอย่างเช่นคำว่า demain demain แปลว่าวันพรุ่งนี้นะครับ après demain après demain นะก็แปลว่าวันมะรืนนะครับนะหลังจากวันพรุ่งนี้แปลตรงตัวก็คือหลังจากวันพรุ่งนี้นะครับก็แปลว่าวันมะรืนนะครับหรือมีคำว่า demain matin demain matin ก็แปลว่าพรุ่งนี้เช้าหรืออาจจะมีคำว่า demain après-midi demain après-midi แปลว่าพรุ่งนี้ตอนบ่ายหรือ demain soir demain soir ก็แปลว่าพรุ่งนี้ตอนเย็นหรือตอนค่ำนะครับอาจจะมีคำว่า la semaine prochaine นะ la semaine prochaine แปลว่าสัปดาห์หน้า le mois prochain le mois prochain ก็แปลว่าเดือนหน้านะครับนักเรียนอาจจะสงสัยนะคำว่า prochaine prochain ทำไมบางตัวเติม e บางตัวไม่เติม e คำว่า prochain เนี่ยนะครับนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะแปลว่า next ทำหน้าที่เป็นคำ adjective หรือคำคุณศัพท์นะครับที่บอกว่าถัดไปนะครับนะก็คือเอ่อเมื่อมันเป็นคำ adjective มันมาทำหน้าที่ขยายคำนามข้างหน้ามันเนี่ยนะครับก็นะครับเพราะฉะนั้นนะมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามเพศนะครับของคำนามที่มันขยาย อย่างเช่นคำนี้ le mois prochain le mois เป็นเพศชายใช่ไหมครับ prochain ก็เป็นตัวปกติไม่ต้องเติมอะไร แต่ถ้าเมื่อใด prochain นะเติม e แสดงว่า la semaine นี่เป็นเพศหญิงใช่ไหม la semaine prochaine นะครับเติม e ลงไปต้องอ่าน prochaine นะครับหรืออย่างอันนี้ l'année prochaine ก็แปลว่าปีหน้า next year หรือ l'été prochain l'été prochain แปลว่าฤดูร้อนหน้านะครับนะนอกจากนี้อาจการบอกว่าในอีกกี่วัน เช่น dans จุดจุด jours เช่น dans trois jours dans cinq jours นะในอีกห้าวันเงี้ยนะครับ dans trois semaines ในอีกสามสัปดาห์ dans dans un mois ในอีกหนึ่งเดือนเงี้ยนะครับนะนะแบบนี้นะครับก็เป็นคำบอกเวลานะครับ les indicateurs de temps นะครับนะอ่าทีนี้เรามาดู activité un conjuguer les verbes entre parenthèses au futur simple นะจงผันคำกริยาในวงเล็บนะ entre parenthèses แปลว่าในวงเล็บให้เป็น futur simple อ่าเราลองมาดูกันนะครับนะเนี่ยเราได้มาอย่างนี้ละนะครับนะเดี๋ยวอันนี้นะครับให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองดูนะครับนักเรียนอาจจะหยุด pause วิดีโอไว้ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวครูก็จะมีคำเฉลยนะครับเอาไว้ให้อีกสไลด์หนึ่งนะครับนักเรียนก็จะได้ตรวจคำตอบนะครับให้นักเรียนเนี่ยผันคำกริยาพวกนี้นะที่อยู่ในวงเล็บให้เป็น futur simple นักเรียนลองทำดูแล้วก็ลองตรวจคำตอบนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าให้ครูฟังได้นะครับนะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็ถามครูมาได้นะครับนะฮะนะอ่ะนะอันนี้หน้าถัดมาก็จะเป็นเฉลยนะของหน้าเมื่อกี้นี้นะครับก็นักเรียนสามารถพอนักเรียนทำแล้วอาจจะทำลงสมุดนะครับนะแล้วก็นะเอามาตรวจคำตอบในหน้านี้ได้เลยนะครับอ่ะครูก็จะผ่านหน้านี้นะครับนะตึงอ่ะ devoir การบ้านนะครับการบ้านก็นะเดี๋ยวนักเรียนจะต้องเตรียม présenter นะครับครูก็จะให้สถานการณ์ว่านะครับ vous irez à l'étranger l'année prochaine ก็คือคุณหรือนักเรียนเนี่ยก็คือจะไปนะ verbe aller ใช่ไหมนักเรียนจะไปที่ à l'étranger ที่ต่างประเทศ l'année prochaine ในปีหน้า Présentez où vous irez จง present นะว่าคุณจะไปที่ไหน avec qui กับใคร ce que vous ferez au moins cinq activités แล้วก็สิ่งที่คุณจะทำนะ au moins อย่างน้อย cinq activités อย่างน้อย ห้า กิจกรรม Vous le présenterez แล้วนักเรียนก็จะมานำเสนอมัน devant la classe la semaine prochaine นะครับในชั้นเรียนในสัปดาห์หน้านะครับนะอ่ะทีนี้นะครูก็ไม่สั่งเปล่าๆนะครูก็มีตัวอย่างนี่นะแต่ว่านักเรียนห้ามลอกครูนะครับแต่ว่าลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับก็คือหัวข้อ mon projet de vacances นะ mon projet de vacances นะครับก็คือ project vacances นั่นเองนะ vacances แปลว่าปิดเทอมใช่ไหมนะ project ว่าปิดเทอมเราจะทำอะไรคำศัพท์คือนักเรียนต้องไปต่างประเทศ นักเรียนต้องเลือกว่านักเรียนจะไปประเทศไหนนะครับแล้วนักเรียนจะไปทำอะไรที่นั่นไปกับใครไปยังไงอ่ะเราลองมาดูว่านะว่าครูทำยังไงบ้าง เช่นอ่ะข้อความเนี้ย l'année prochaine เนี่ยครูบอกแล้วปีหน้า l'année prochaine นะ j'irai en France en avion avec mon mari ณเดชน์เห็นไหมครูบอกว่าประโยคแรกครูก็บอกแล้วว่าครูจะไปที่ไหน J'irai en France ฉันจะไปในประเทศฝรั่งเศส en avion ไปยังไง ไปด้วยเครื่องบิน avec mon mari ณเดชน์กับสามีของฉันที่ชื่อว่าณเดชน์เห็นไหมนะครับนะบอกแล้วว่าไปกับใคร J'y irai au mois de décembre นะ J'y irai au mois de décembre นะครับ อันนี้ J ตัว Y ตัวนี้แทนสถานที่ en France นั่นเอง คือครูจะไม่กล่าวซ้ำแล้วนะเพราะครูพูดไปแล้วครูจะไม่พูดว่า en France en France en France ตลอดเวลานะครับ มันจะดูไม่ professionnel นะแล้วก็นะแสดงความเชี่ยวชาญ J'y คือฉันจะไปที่นั่น J'y irai เนี่ยฉันจะไปที่นั่น au mois de décembre ก็คือในเดือนธันวาคมนะครูบอกว่าครูจะไปเมื่อไหร่ด้วยนะครูไปเดือนธันวาฉันจะไปที่นั่นในเดือนธันวาคม J'espère qu'il fera froid นะครับ J'espère qu'il fera froid นะ J'espère แปลว่าฉันหวัง J'espère que ฉันหวังว่า il fera froid อากาศมันจะหนาวนะมาจาก il fait froid นั่นเองแต่ทำเป็น futur simple นะ verbe faire il fera froid นะนะอ่ะทีนี้ครูจะเริ่มบอกกิจกรรมละนะ Tout d'abord ก่อนอื่นเลยนะ Tout d'abord แปลว่า first of all ในภาษาอังกฤษนะ Je prendrai des photos avec la tour Eiffel. Je prendrai des photos avec la tour Eiffel แปลว่าอะไร Je prendrai des photos คือฉันจะถ่ายรูปกับ la tour Eiffel นะกับหอไอเฟลเห็นไหม Tout d'abord นะมีคำพวกนี้สักหน่อยบอกลำดับนะฉันจะถ่ายรูปกับหอไอเฟลหนึ่งละ Puis จากนั้น Je visiterai le musée du Louvre. Puis je visiterai le musée du Louvre. แปลว่าจากนั้นเนี่ยฉันก็จะไปเยี่ยมชมนะ verbe visiter ทำเป็น futur simple ใช่ไหมฉันจะไปเยี่ยมชม le musée du Louvre พิพิธภัณฑ์ลูฟร์อันนี้เป็นกิจกรรมที่สองละใช่ไหมจากนั้น ensuite je ferai du shopping sur l'avenue des Champs-Élysées. Ensuite je ferai du shopping sur l'avenue des Champs-Élysées. Ensuite ก็แปลว่าจากนั้นเหมือนกัน Je ferai กิจกรรมที่สาม Je ferai du shopping ก็คือฉันจะช้อปปิ้งนะบนนะ l'avenue des Champs-Élysées ถนน Champs-Élysées นะครับนะซึ่งเป็นถนนสายช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมนะ Après j'irai au palais de Versailles. Après j'irai au palais de Versailles. ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยฉันก็จะไปที่พระราชวังแวร์ซายน์นะ Palais de Versailles อันนี้เป็น activité ที่สี่ กิจกรรมที่สี่ ใช่ไหม Enfin ในที่สุด je goûterai des escargots dans un restaurant à Paris. Enfin je goûterai des escargots dans un restaurant à Paris. Enfin je goûterai กิจกรรมที่ห้าละ Enfin แปลว่าในที่สุด je goûterai แปลว่าชิมนะแบบ goûter นะครับแปลว่าชิม ฉันก็จะไปชิม des escargots นะก็แปลว่าหอยทากใช่ไหมครับ dans un restaurant à Paris นะในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ปารีสนะเนี่ยครูบอกห้ากิจกรรมละแล้วครูก็ปิดท้าย Ce sera le moment inoubliable pour moi et mon mari. Ce sera le moment inoubliable pour moi et mon mari. ก็คือ ce sera มันมาจากคำว่า c'est นั่นเองนะครับ ce sera ก็คือมันจะเป็นเห็นไหมนะมันจะเป็น le moment inoubliable le moment inoubliable ก็แปลว่าช่วงเวลา moment คือ moment ในภาษาอังกฤษ moment inoubliable ที่ไม่สามารถลืมได้ลงนะที่ไม่สามารถลืมได้เลย inoubliable pour moi สำหรับฉัน et mon mari และสามีของฉัน เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่จะนำเสนอ mon projet de vacances นะครับ นักเรียนอย่าลืมเตรียมมานะครับนะนักเรียนนะทำลงในกระดาษ เอ สี่ ก่อนนะตกแต่งอย่างดีเลยนะครับนะแล้วก็นะนักเรียนไปประเทศไหนเลือกมาให้ดีทำกิจกรรมให้สอดคล้องกับประเทศนั้นนะครับ ตกแต่งมาแล้วก็นะสัปดาห์หน้านะนักเรียนก็จะมา présenter หน้าชั้นเรียนนะครับนะก็นะก่อนจากกันไปเนาะครูก็มี la citation avant de dire au revoir นะ la citation ก็คือเป็นคำพูดคำคม avant ก่อนที่จะ dire au revoir นะก่อนที่จะกล่าวลากันไปนะก็จะมีนะเอ่อ depuis longtemps que je t'aime.
Je ne t'oublierai jamais. เอาใหม่นะครับ Depuis longtemps que je t'aime, je ne t'oublierai jamais นะ Depuis longtemps แปลว่า เป็นเวลานานแล้ว que ที่ je t'aime ที่ฉันรักเธอ Je ne t'oublierai jamais. Verbe oublier แปลว่าลืมใช่ไหมอันนี้ทำเป็น futur simple นะ Je ne t'oublierai jamais. Ne จุดจุดจุด jamais แปลว่า ไม่จุดจุดจุดเลย ก็คือฉันเนี่ย จะไม่ลืมเธอเลยนะ Je ne t'oublierai jamais แปลว่าฉันจะไม่ลืมเธอเลยนะ I never forget you นะครับก็นะสำหรับครูก็มีแต่เพียงเท่านี้ Merci d'être là นะครับ ขอบคุณที่นะยังฟังอยู่นะครับนะ Merci beaucoup et au revoir.